สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่แนวหน้าท่องโลกค่ะ กับคุณตะเกิงสมทรัพย์ สวัสดีค่ะพี่ตะเกิงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คราวนี้เรามีหลาย อี พี กันเลยทีเดียวนะคะ อี พี นี้เราจะไปอินตราเดียกันค่ะ
อินเดีย
อินเดีย
ก็คือเพิ่งกลับมาจากทริปสี่สังเวชใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทริปสี่สังเวชเนี่ยก็คือเราก็จะต้องไปสถานที่ประสูติตรัสรู้นะฮะ ปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะ
ค่ะ
คนอินเดียเนี่ยก็ยังคงมีคนที่นับถือพุทธศาสนา
ค่ะ
เถรวาทอยู่จำนวนหนึ่งนะฮะ <coughs> แต่ทีเนี้ยมันมีอันหนึ่งที่จะยกขึ้นมาพูดก่อน ก็คือโรงแรม มันมีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่ง อันเนี้ยจะอยู่ที่เนปาล ก็คือที่กาฐมาณฑุ
ค่ะ
เราไปสิ้นสุดทริปอยู่ที่เนปาล โรงแรมเนี้ยชื่อโรงแรมดาริกา ดาริกาเนี่ยเป็นโรงแรมที่ถือได้ว่าถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องแบบโอเรียนเต็ลนะ ถ้ามากรุงเทพก็ต้องโอเรียนเต็ลนะ
อืมอืมอื ม
ดาริกาเนี่ยน่าสนใจอย่างนี้คุณปองก็คือว่า
ค่ะ
ตอนแรกมีคนบอกว่าเฮ้ยไปโรงแรมนี้จะเจอผีไหม <laughs> บอกว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่เขามีดีไซน์
อืม
คือดาริกาเนี่ยมันเป็นโรงแรมที่เจ้าของโรงแรมนั้นเนี่ยไปเห็นคนเนปาลเนี่ยเอาไม้เก่า
ค่ะ
ที่เป็นรูปแกะสลัก เนปาลเนี่ยเขาจะนับถือฮินดู
ค่ะ
บานประตูวงกบเขาจะแกะสลักเป็นรูปของเทพเจ้าบ้าง ครุฑบ้าง
ค่ะ
แล้วก็เป็นรูปของดอกมงดอกไม้สวยงาม แล้ววันหนึ่งเนี่ยแกไปเห็นว่ามันมีคนเอามาทำฟืน มาตัดทำฟืน
ค่ะ
แกก็เกิดความรู้สึกว่าแกจะต้องอนุรักษ์มัน และแกก็ไปเก็บไปซื้อเอาชิ้นส่วนของบ้านต่างๆ
อืม ค่ะ
ของสิ่งก่อตั้งต่างๆเนี่ยในเนปาลเนี่ยย้อนไปเนี่ยหลายศตวรรษ
ค่ะ
บางชิ้นก็ สองสามร้อย ปี บางชิ้นก็ยาวกว่านั้น พอเก็บมาแล้วเนี่ยก็มาเริ่มทำเป็นเหมือนเกสต์เฮาส์
อืม
นะ คนก็มาก็เข้ามาเนี่ยได้บรรยากาศของ
ค่ะ
ศิลปะแบบเนปาล แล้วขยายเป็นโรงแรม แล้วก็แต่ละโรงแรมเนี่ย
อืม
เขาจะต้องสมมติว่า เป็นโรงแรม ตั้งชื่อว่ากฤษณะ
ค่ะ
นะก็จะต้องมีชิ้นส่วนที่เป็น รูปของ พระกฤษณะ คือเขาอาจจะต้องไปหาวงกบมาก่อนหาหน้าต่างมาก่อนหาขื่อมาก่อนแล้วค่อยสร้างตึกใส่เข้าไป
อืม
เพราะว่ากว่าจะเก็บของเก่า แต่ละชิ้นเนี่ยมาจาก เทวสถานมาจากเทวาลัยต่างๆมาจาก วังเก่าเนี่ยต้องใช้เวลาสะสม
ค่ะ
แล้วก็มาสร้างขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นโรงแรมที่ได้รับ การอนุรักษ์ โดยรัฐบาลเนปาลส่งเสริมว่าเป็นอาคารอนุรักษ์
อืม
เข้าไปเนี่ย บางจุดก็จะเป็น เหมือนศาลเจ้าเล็กๆแต่ว่าเป็น
ค่ะ
ที่บูชา เทพของฮินดูอยู่ในโรงแรม นะ แล้วก็เวลาเราเข้าไปในห้องเนี่ย ก็จะมีสิ่งประดับ ซึ่งมาอาจจะบางชิ้นอาจจะมาจากศตวรรษที่แล้วบางชิ้นอาจจะมาจากหลายศตวรรษที่แล้วใช่ไหม
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าคุณเจอผี คุณก็ต้องเจอผีที่มีอายุร้อยปีบ้างสามร้อยปีบ้างเพราะว่ามากับ
ค่ะ
สิ่งเก่าแก่เหล่านั้น
ติดมาด้วยค่ะค่ะ
ติดมาด้วยนะจริงๆเราก็ไม่เจอหรอก แต่ว่าหมายความว่า ดาริกาก็เลยเป็นโรงแรมที่ มีความเป็น unique นะฮะมีความเป็น unique ซึ่งถ้าเราไปทางเหนือของประเทศไทยเนี่ย เราก็อาจจะเห็นอยู่บ้างนะก็จะมีการเก็บเอาสิ่งที่เป็น
ค่ะ
ไม้เก่าของเก่ามาประดับตกแต่งเพียงแต่ว่า มันไม่ได้ทำแบบอลังการงานสร้างเหมือนเหมือนดาริกาเพราะว่าเป็นอาคารใหญ่มากนะฮะอันนั้นก็จะเป็น
อืม
โรงแรมที่ เวลาเราทำทัวร์เนี่ย โรงแรมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดขาย ถ้าเป็นโรงแรมที่ดีโรงแรมที่มีชื่อเสียงคนอยากไป นะดาริกาเนี่ยถือว่า เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์บอกว่าไปพักดาริกา นะ
เนปาลเนี่ยเปิดดู
อ่าที่เนปาลหรืออีกจุดหนึ่ง
อืม
ที่เราบอกว่าเราก็ไปพักที่ ดุสิตธานีของประเทศไทยแหละ
อืม
ที่หิมาลายันใช่ไหมก็ดุสิตธานีก็จะต้องขึ้นไปอีกนั่งรถไปอีกประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
อืม
เพื่อขึ้นไปยังยอดเขา แล้วก็ โรงแรมดุสิตธานีของประเทศไทยเนี่ย ก็ไปสร้าง โรงแรมที่นั่น
ค่ะ
ก็มองเห็นเทือกเขาหิมาลัยอยู่ด้านหน้า อันนี้ก็เป็นการลงทุนจากประเทศไทยแล้วก็สวยงาม
อืม
นะแต่ว่ามันเป็นโรงแรมใหม่ โรงแรม ที่เรา จะต้องคัดสรรให้กับลูกค้าเนี่ยอย่างถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ต้องเป็นโรงแรมประเภทเรียวกัง ที่มีออนเซ็นนะแล้วก็มีการเสิร์ฟอาหารแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นพวกอาหารพวกไคเซกินะ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นองค์ประกอบเวลาเราไปท่องเที่ยวในต่างประเทศ ย้อนกลับไปที่อินเดียเนี่ย อินเดียกับเนปาลเนี่ย เที่ยวที่เราไปเที่ยวนี้เราพบความแตกต่างว่า เนปาล เป็นเมืองที่สะอาด ผู้คน ผู้คนไม่ไม่พลุกพล่านเหมือนอินเดีย ทั้งๆที่สมัยก่อนเวลาเราไปเนปาลเนี่ยเนปาลจะดูแย่มากแต่ตอนนี้ทันสมัย ถนนหนทางการใช้ชีวิต ดูดีขึ้นกว่าอินเดียแต่แน่นอนอินเดียถ้าคุณไปเมืองใหญ่คุณก็จะเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่จะไม่เท่าเนปาล ปีที่แล้วเนี่ยที่ไปมาเนี่ย ไปที่ เมืองที่เราชอบเนี่ยก็คือที่ กุสินาเอ่อคือคือที่สารนาถ สารนาถเนี่ยเป็นเมืองที่มี ที่พระพุทธเจ้าเนี่ย แสดง ปฐมเทศนาแล้วก็พบบรรดา โกณฑัญญะเนี่ยออกไหมที่นั่น แล้วที่นั่นเนี่ย เขาก็จะพบว่ามันมี เสาพระเจ้าอโศก คือพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปสองร้อยกับสามร้อยปีเนี่ย ท่านหันมานับถือพุทธศาสนา และท่านก็ เอาเสา หินเนี่ยไปปักไว้ตรง สิ่งจุดที่เป็น สี่สังเวย
หนูหนูไป
อ่า
อืม
ทีนี้เนี่ย เวลาที่ผมไปที่สารนาถนอกจากจะไปดู เจดีย์แล้วเนี่ยผมมักอยากจะแวบเข้าไปพิพิธภัณฑ์ เพราะที่พิพิธภัณฑ์ที่สารนาถเนี่ยจะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่สองอย่าง อันที่หนึ่งเนี่ย ก็คือหัวสิงห์ คือเสาของพระเจ้าอโศกเนี่ยเวลาไปปักลงเนี่ย ก็หมายถึงว่าเป็นเขตของศาสนาจักร
ค่ะ
นะ แล้วหัวสิงห์ ที่นั่นเนี่ยก็คือหัวสิงห์ที่มันเป็นตราแผ่นดินของประเทศอินเดีย ที่เราถ้าเราดูอินเดียเนี่ยก็คือสิงห์สี่ตัว
ถ้าถ้าเราไปเนี่ยมันเราจะเป็น souvenir ขายทั่วเมือง
<laughs> สุยเนี่ยขายทั่วเมือง
อันนี้คือ
อ่าแต่ว่าของจริงอ่ะจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่สารนาถแล้วข้อดีเขาให้ถ่ายรูปด้วยนะเราไปเห็นเราก็มานั่งนึกถึง เมื่อ สองพันสามร้อย ปีที่แล้วเนี่ย คนอย่างพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย คนโบราณ สองพันสามร้อย ปีที่แล้วเนี่ย ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะ การ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วแผ่นดินอินเดียเนี่ย มันไม่ใช่กรุงเทพที่เดียวมันทั้งอาณาจักรเลยนะ ทำได้ยังไง เราก็มานั่งคิดว่า ต้องมีพลังศรัทธาสูงมากถึงจะทำขนาดนั้นได้ และสิ่งที่เราไปเห็นเนี่ย คือเราเห็นพลังศรัทธาของคน โบราณของคนที่มีศรัทธาในศาสนาได้สร้างสิ่งที่มหัศจรรย์ซึ่ง สิ่งมหัศจรรย์ทั่วโลกที่เราไปเห็นกันมาเนี่ย มีจำนวนมากเลยที่ถูกผลักดันก่อสร้างด้วยความเชื่อทางศาสนา พีระมิดนี่ก็ใช่คือเป็นความเชื่อชีวิตหลังความตาย นะฮะจินซีฮ่องเต้ก็ใช่ แต่แน่นอนกำแพงเมืองจีนมันอาจจะมาจากความกลัว สร้างด้วยความกลัว นะมันก็จะเป็นเรื่องที่เราเห็นจากจากอดีต แล้วใน พิพิธภัณฑ์ที่สารนาถเนี่ยก็มีพระพุทธรูป ที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในโลก ก็ยังสมบูรณ์อยู่ที่นั่นนะฮะเป็นพระพุทธรูป น่าจะเป็นปางปฐมเทศนาอะไรเนี่ยอยู่ที่นั่นสวยมาก ก็ยังอยู่ แล้วเขาก็ให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้ ไม่ได้สร้างกระจกห้อม ห้อมล้อมเหมือนโมนาลิซา
อืมอืม อืม
นะฮะแค่ว่าไม่ให้จับ แต่ว่า น่าจะมีที่อินเดียที่เดียวนี่แหละ ที่เราสามารถจับพระพุทธรูปอายุ สองพัน ปีได้ ในองค์อื่นๆเอามือเป็นรูปดูหรือว่าเข้าไปที่ถ้ำพระที่อาชันตาไอโรรา
อาสันตาอืม
เรายังสามารถเข้าไป จับ หินแกะสลักที่เป็นพระพุทธรูปได้ในขณะที่ที่อื่นไม่ได้แล้วญี่ปุ่นไม่ได้จีนไม่ได้แล้วจีนก็แบบเกือบ สองพัน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก็จับไม่ได้แล้ว มีที่อินเดียเนี่ยถ้าไปแล้วเนี่ยได้สัมผัสก้อนหิน ไปเจอ หลวงพี่เป็นด็อกเตอร์พระมหาบุญมี เป็นด็อกเตอร์เป็นเป็นธรรมทูตท่านก็สำเร็จด็อกเตอร์ที่นั่นแล้วก็เวลาไปเที่ยวท่านก็จะเป็นคนนำไป
ค่ะ
ท่าน ใช้เงินบริจาค เวลาที่ท่านมาบรรยายหรือว่ารับเนี่ยไปสร้างพระพุทธรูปองค์ดำและเอาจากอินเดียมาไว้ที่อีสาน เราก็ถามว่าหลวงพี่ ห้าแสน แพงไหมไม่แพง เพราะหินนั้นมันเป็นหินล้านปี เราได้หินล้านปีมาไว้ที่นี่นะแล้วก็พระองค์ดำเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่า เป็นพระพุทธรูปที่คนโบราณเนี่ย ถ้าอยากจะรักษาตัวเป็นรูปเขาเป็นรูปนี่นึกออกไหมแล้วก็หายอย่างเงี้ยนะแล้วก็ต้องชโลมน้ำมัน
ฮ่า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  อืมอืมฮ่าฮ่า
นะฮะ และนี่เป็นความเชื่อที่เรายังเห็นอยู่ นะยังเห็นอยู่มาก แม่น้ำคงคาตรงพาราณสี นะฮะไปเที่ยวนี้เราได้ล่องเรือชม ไอ้พิธีที่เขาฉลองอยู่ริม แม่น้ำ แล้วก็เห็นจุด ที่
จุดไฟ
จุดไฟซึ่งผมคิดว่านี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกสำหรับผม
อืม
ก็คือไฟที่เผาศพมันไม่เคยดับมาตลอด สี่พัน ปี
ค่ะ
นะอันนั้นก็คืออินเดีย เราออกจากโลกที่มันเจริญศิวิไลสุดฤทธิ์แล้วก็ย้อนกลับไปจุดที่มัน
เราไปสี่สังเวชต้องเริ่มต้นที่ไหนคะ
พุทธคยา
หนึ่งต้องจากกรุงเทพไปลงพุทธคยา
ใช่ พุทธคยาก็ไป ไหว้พระนะแล้วก็พระพุทธรูปที่อยู่ใต้ฐานเจดีย์ ถ้าเราดูสิ่งประดับที่อยู่รอบๆเนี่ย
ค่ะ
มาจากประเทศไทย
อื
นะมีตราของ
ม
สมัยก่อนที่ไปก็มีตราของในหลวงรัชกาลที่เก้าสมเด็จพระราชินี ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะแต่เป็นของไทยนี่แหละมีอยู่ที่นั่น
อืม พุทธคยาเสร็จแล้วจากนั้นก็
พุทธคยาก็เราจากนั้นเราก็ไปที่เขาคิชกูฏ
ค่ะ
นะเราไปที่นาลันทา
นารันทามหาวิทยาลัยค่ะ
ที่นาลันทาเนี่ยเออนาลันทาเนี่ยไปเที่ยวนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสไปดูอาคารที่ระลึกถึงพระถังพระถังซัมจั๋ง
ใช่ท่านถ้ากำลังจะพูดว่าถ้าใครได้ดู อี พี ตอนแม่ถังซัมจั๋งท่านมาที่นารันทา
ฮะ มาที่นาลันทาคือเราก็เริ่มโดยโดยอย่างผมเนี่ยผมไปตามรอยพระถังซัมจั๋งเริ่มต้นคือที่ซีอาน
ค่ะ
แล้วเราก็ข้ามเวลามาที่นาลันทาก็หมายความว่าเราได้ครบละไปจุดเริ่มต้นของท่าน
ค่ะ ผูกกันมาได้อืม
อ่าแล้วก็มาจุดที่ท่านเดินทางมาถึงแล้ว
พุทธคยาเขาคิชกูฏนารันทาแล้วก็ไปที่
อ่า นาลันทา แล้วก็ไปที่สารนาถ
สารนาถที่บอกพี่บอกว่าไปดูพระพุทธรูปที่สวยมากสารนาถเสร็จแล้วก็ไปที่
สารนาถเสร็จแล้วก็ไป ใช่ ก็ไปที่กุสินารากุสินาราก็คือที่ปรินิพพานที่ปรินิพพานก็จะมีพระพุทธรูปปางปรินิพพานอายุประมาณสักพันห้าหกร้อยปี
กุสินาราก็คือ ค่ะ ซึ่งนี่ขุดเจอเนี่ยนะอืม
เขาใช่เอาอยู่ที่นั่นแล้วก็ <coughs> ในบันทึกของพระถังซัมจั๋งยังบันทึกถึงพระพุทธรูปองค์นี้
องค์นี้เลยแต่ฝรั่งเป็นคนขุดเจอเนาะ
เรา อ่าใช่แล้วก็คือพระเอ่อก็คือพระเจ้าอโศกเนี่ยท่านก็ส่งเสริมเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยประมาณสักร้อยสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยก็มี <coughs> บรรดาคนอังกฤษนะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็ใช้หนังสือของพระถังซัมจั๋งเป็นส่วนหนึ่งในการตามหา
อ๋อ
อย่างนาลันทาเนี่ยขุดเจอเพราะจากหนังสือพระถังซัมจั๋งเลย
ร่องรอยประวัติศาสตร์ ใหญ่มากเลยนารันทาอืม
ใช่ แล้วพระถังซัมจั๋งก็บันทึกถึงสี่สังเว
พอถึงกุสิเอ่อกุสินอ๋อก็เลยบันทึกถึงสี่สังเวย
ในในบันทึกของพระถังซัมจั๋งเนี่ยพูดถึงสี่สังเวยไว้ท่านไปมาหมด
อืมอืม
หลังจากนั้นเราก็ค่อยบินหรือว่าข้ามไปที่ลุมพินีลุมพินีปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่
ลุมพินีก็อยู่ที่เนปาล
อยู่เนปาลต้องข้ามเข้าไปเนปาล
ใช่ไหมไม่ใช่อีไปสี่สังเวยต้องต้องอินเดียกับเนปาล
เนปาลนะฮะแล้วก็เนปาลเราก็จะเห็นเสาอโศกอีกเสาหนึ่ง
เออ อ่า
อ่า แล้วก็เราก็เห็นพระพุทธรูปน้อย
อ่า
<laughs> มีพระพุทธรูปน้อย
อันนี้มาทีหลัง
มาทีหลังมาทีหลังก็หลังจากนั้นเนี่ยพอจบจากเนปาลสี่สังเวยปุ๊บได้ทำบุญได้สวดมนต์ก็เป็นที่พอใจ
ค่ะ
นะแล้วก็ไปเที่ยวกาฐมาณฑุก็ไปดูเมืองเก่า
อ๋อพี่เข้าทะลุเข้ากาฐมาณฑุอืมไม่ได้ย้อนกลับมาที่พาราณสีแล้วบินกลับ
เข้ากาฐมาณฑุเพราะว่า โอ้โหมันไกลมากแล้วก็คือพาขึ้นไปเที่ยวเลยมันจะไม่เหนื่อยคือถ้าเส้นที่ไม่เหนื่อยเนี่ยก็คือพอเดินทางขึ้นไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ สี่สองเวขึ้นไปถึงเนปาลแล้วก็ไปที่กาฐมาณฑุ
ที่กาฐมาณฑุเลย
แล้วพอถึงกาฐมาณฑุเสร็จปุ๊บ
ก็บินกลับเมืองไทยการบินไทยไง
อ๋อ
ไปการบินไทยไปลงพุทธคยาด้วยการบินไทย
หนูหนูย้อนกลับมาที่พาราณสี
มันเหนื่อยมากนะ
สามชั่วโมง
มันจะเหนื่อยมาก
แต่กว่าจะไปถึงอะไรอีกจุดหนึ่งมันจะเก้าชั่วโมงอ่ะ
ใช่มันจะเหนื่อยมาก
อ่า
เพราะว่าเราก็เลยไม่ย้อนกลับแล้วก็นั่งรถต่อไปแล้วก็บินบินจากลุมพินีเนี่ย
ค่ะ
บินสายสั้นๆเนี่ยเข้าไปที่กาฐมาณฑุ
อ๋อ
นะพอบินเข้าไปแล้วเนี่ย อีตอนที่บินเนี่ยเราเห็นภูเขาหิมาลัยเนี่ยวิ่งตามเราตลอดเออ
ชัดเลยนะชัดเลย
มันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งสำหรับการท่องเที่ยว
แต่กาดมันดูสวยมากอ่ะสวยมาก
กาฐมาณฑุสวยเพียงแต่ว่าไอ้ช่วงที่เขาเจอแผ่นดินไหวที่ทำให้ จัตุรัสหลายแห่งมันพังทลายเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะซ่อมแซมแล้วก็ยังมี
ค่ะ ก่อขึ้นใหม่ใช่ไหมคะ
อ่าก็ยังมีร่องรอย
ยังกังวลอยู่เลยว่าจะทำยังไง
ก็สร้างของจากของเก่าได้เพียงแต่ว่าเขาใช้เวลาเยอะแต่ความสวยงามเนี่ย
อืม แต่ตรง center ยังอยู่ใช่ไหมจัตุรัสที่กาฐมาณฑุ
มันสวยอยู่ ยัง ก็มีพังมีพัง
มีพังอ๋ออืม
ฮะฮะมีพัง แล้วก็สวยงามนะฮะ อาหารการกินเนี่ย
อ่ะได้ไหม
ได้เลย
ไปเราไปสี่สังเวชนี่ทานอาหาร
ได้หมด <laughs> ก็คืออินเดียเนี่ยคือโดยส่วนตัวผมกินผมกินอาหารอินเดียได้
ไทยอินเดีย ค่ะ แล้วถ้าคนอื่นไม่ได้อ่ะ
เราก็มีข้าวต้ม
อ๋อ
<laughs> เรามีปลาทู
อ๋อเอาไปด้วย
เอ่อเอาไปด้วยนะเรามีขาหมูไปด้วย
อ๋อพี่พี่ก็มีแม่ครัวคนไทยไปทำอาหารไทย
ไม่ครับพ่อครัวฮะ
อ๋อพ่อครัวไปทำอาหารไทยไกด์จิ๋วจิ๋วทำอาหารไทยด้วย
ไกด์เราฮะจิ๋ว <laughs> แล้วก็มีแม่ครัวที่เป็นคนไทยไปด้วย
ฤดูไหนที่เที่ยวดีที่สุดสี่สังเวชกราบพระได้ดีที่สุด
คือเขาก็บอกว่าเริ่มต้นเนี่ย คือช่วงที่ไปเยอะก็ประมาณช่วงนี้ฮะ มกรากุมภามีนาเนี่ยเนื่องจากว่าอากาศดี
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นไปมันจะร้อนมาก
ตอนอ๋อมกรากุมภามีนาไม่เกิน
ฮะ ไม่งั้นมันจะร้อนมาก
ธันวายังได้ไหมธันวาก็ได้
ได้ได้ได้
ก็คือปลายปี
ก็คือพอไปแล้วเนี่ย ผมมันชอบช่วงฤดูหนาวเนื่องจากว่า พอฤดูหนาวเนี่ยพอตกกลางคืนขึ้นมาเนี่ย ที่พุทธคยาเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราอยู่ในสมัยพุทธกาลหรือเปล่า
เออ
เพราะว่าบรรยากาศเนี่ย คือสิ่งก่อสร้างที่นั่นเนี่ย
มันจะมีหมอกหมอก
มีหมอกและสิ่งก่อสร้างที่นั่นเนี่ยก็คือเป็นพันปีนะ
<laughs> ใช่
เขาก็สร้างมานานแล้วอ่ะแล้วมันได้บรร่ยากาศมาก
ใช
แล้วช่วงที่ไปครั้งที่แล้วเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงโอ้โห
โอ้
เรามีความรู้สึกว่า
อยู่หลังพระเจดีย์นะ
โอ้เฮ้ยนี่เรา เราตื่นขึ้นมาอยู่ในสมัยพุทธกาลหรือเปล่าแล้วก็ พระศรีมหาโพธิ์เนี่ย เราก็ไปนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็ได้ไปเห็นหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่โรงแรม เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการ บำรุงรักษาต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้
อืม อืมอืม
ซึ่งเราก็มานั่งเปิดอะอ๋อ เขาก็เหมือนเหมือนสมมติว่าเราดูดอกดูแลดอกกุหลาบที่บ้านเรานะก็ต้องมีการตัดกิ่งพรวนดินใส่ปุ๋ยนึกออกไหม ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยเขามี นัก นักวิจัยทางด้านเกษตร ไปดูเลย ว่า ช่วงไหนจะต้องตัดกิ่งช่วงไหนจะต้องทำอะไรเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยอยู่ยาวนาน
ที่ศรีลังกาเขาจะขึ้นป้ายเลยนะคะเพราะเอากิ่งมาที่นี่ที่ศรีลังกา ก็คือคนยุคหนึ่งเนี่ยเขาจะว่าเราถือน้ำคนละจอกแล้วไปรดที่แม่ตา
<laughs> อันนี้
คนละจอกเนี่ย
คนละจอก
เน่า
เอาอันนี้เขาไม่ให้
พี่เขาถึงไปต้องไปเรียกเจ้าหน้าที่ด้านนี้มาชุบชีวิตน่ะ
อ่า ใช่
มารักษาชีวิตพระศรีมหาโพธิ์อ่ะแล้วเขาก็กั้นเลยนะคะแล้วเขาก็ขึ้นป้ายไปเลยว่าห้ามรดน้ำต้นไม้ แต่ว่าจะสิ่งที่จดจำได้ดีที่สุดก็คือว่า เอ่อ ระหว่างทางเนี่ยถ้าเราแวะแวะเข้าห้องน้ำหรือแวะวัดหรือแวะอะไรเนี่ยจะมีน้ำชา น้ำชาร้อน
ฮะ
ชาซึ่งใส่นมใส่ขิงอ่ะ
ฮะ
อ่าโหแล้วมันกินแล้วชื่นใจมากยังไม่เคยเห็นชาที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยอ่ะ
<laughs> บาซาร่า
มาซาล่าใช่แล้วมันพอดีเลยนะหวานพอดีเข้มข้นพอดีกลมกล่อมพอดีแล้วแบบขิงก็พอดีพอกินไปแล้วมันโล่งอ่ะ
ฮะ อ่าต้องไปใส่ขิงด้วย
คือมาเมืองไทยนี่ไม่เคยเจอมาซาลาที่ไหนอร่อยเท่าที่อินเดียเลยแล้วอีกอันนึงที่ชอบที่สุดคือตอนสมัยปองไปเนี่ยเขายังไม่ได้ทำศาลาครอบพระพุทธรูปองค์ดำยังอยู่กลางทุ่งนาอยู่เลยพี่
ครับ
ยังอยู่กลางทุ่งนาอยู่เลยแล้วก็แบบ มีมีเหมือนกับแบบเหมือนเป็นศาลาครึ่งเดียวอะพี่แล้วก็แบบปิด
ใช่ใช่
ประตูอย่างเงี้ย
ใช่ก็
ยังไม่ได้ใหญ่โตอะไร
เหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
อะไรขนาดนั้นเลยอ่า แล้วเราก็ยังเข้าไปแบบไหว้แล้วก็ยังเข้าไปไหว้ได้ไม่ค่อยมีคนเยอะ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำมันชโลมท่านถือว่าเป็นเคล็ดที่ว่า
ใช่
คือขอสิ่งใดได้สิ่งนั้นอืมเอาน้ำมันชโลมองค์ท่านหมดเลยภายหลังเห็นเขาบอกว่าหยุด
ก็ยังมีอยู่นะ
<laughs> จริง
<laughs> ยังขายน้ำมันกันอยู่
เหรอคะหรือแม้แต่ที่พุทธคยาค่ะตอนนั้นไปไปยังไม่ได้ติดกระจก ใช่ไหมยังแบบเอาเอาเอาอะไรนะฮะเอาผ้าไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับก็ถือแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเอ่อ อย่างพวกผมเนี่ย
ใช่เป็นเรื่องที่ดีท่านผู้ชมคือคือสี่สังเวชเนี่ยหากท่านได้มีโอกาส
ควรไป
โปรดจงไปสักครั้งในชีวิต
<laughs> และตอนนี้ถ้าดูหนังหนังพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าดูไปด้วยแล้วไปนี่ก็จะอินมากขึ้นนะ
ใช่
เราก็
เพราะว่านาลันทาเนี่ยสวยที่สุด ใหญ่มา
<laughs>
กใหญ่มากแล้วสวยมาก
ครับ
และเดี๋ยวนี้คนไทยก็จะไปนั่งสวดมนต์ แถวนั้นนะนะ
ฮะ
คิดจะกูดอย่างเงี้ยเดินขึ้นไปแล้วเห็นกุฏิ
อ่า
ซึ่งซึ่งประวัติศาสตร์บอกว่าตรงนี้เป็นกุฏิเราก็มีจริงๆแล้วเราก็จะไปนั่งบนนั้นสวดมนต์กันแล้วก็เดินลงมาด้วยกันใครเดินไม่ไหวก็
ครับ มีเสลียง
เดี๋ยวนี้ เสลี่ยงหาบใช่ไหมคะไม่มีกระเช้าใช่ไหม
อ่าแต่ถ้าไปนี่นะผมแนะนำว่าให้หาไม้เท้าไป
เขามีขายข้างล่างพี่
ไม้เท้าแบบที่เราเดินป่าไอ้ที่อันนึงที่แบบมันพับได้นะ
อ๋อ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 นอร์ดิกอ่าอ่าอ่า
อ่านั่นแหละพยายามพกไปดีดีแล้วก็จะช่วยได้เยอะมากนะฮะ
ดีกว่าเออเออเออ เออ
คณะของพวกเราไปเนี่ยถ้าใครไม่ใช้ไปเนี่ยนะขากลับมาก็เดี้ยงแต่ถ้ามีไปด้วยเนี่ย
จะดี
เดินสบายคนโบราณเขาเห็นแล้วคนที่เขาถือไม้เท้ากันอ่ะเขาไม่ได้เพราะเขาแก่นะเขาช่วยเขาช่วยพยุงให้ตัวเนี่ยได้เดินได้ดีขึ้น
จะดี อ่า อ่า อินเดียค่อยเป็นค่อยไปเริ่มต้นที่สี่สังเวก่อนพอจากสี่สังเวแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปถ้ำค่อยไปไหนต่อไหนต่อไหนนะคือยังมีอินเดียเนี่ยเที่ยวไม่ไม่หมดไม่ครบไม่จบอะค่ะ
ใช่ฮะ
คือถ้าจะไปอินเดียกันจริงๆนี่คือหลายรอบอะถ้าชอบด้านนี้
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แต่ควรจะไปหน้าหนาวนี่สำหรับเรานะ
แต่ควรจะไปหน้าหนาวอ่ามกราเนี่ยหนาว
ฮะ
ธันวาธันวามกรากุมภามีนาสี่เดือนสำหรับการท่องเที่ยวสี่สังเว
ครับ
แล้วเราจะเห็นรถเต็มไปหมดคนไทยเต็มไปหมดเลย <laughs> สี่สังเว
แต่มันยังไม่พ้นกรรมตรงที่บอกว่า ต้องนั่งรถนานนะครั้งที่แล้วเนี่ยเราเฉพาะ เรา
เก้าใช่ไหมไอ้
สามกิโลเมตรเนี่ยนะเราใช้เวลาห้าชั่วโมงกว่าจะผ่านสามกิโลเมตรนั้น
ท่อนท่อนเก้าชั่วโมงนั้นยังมีอยู่ใช่ไหมคะยังมีท่อนเก้าชั่วโมงนะแต่สามชั่วโมงเขาลงทีสามลงทีสามลงที
ยังมีอยู่ <laughs> ครับ
พระเก่งมากหลวงพี่นี่เก้าชั่วโมงยืนหยัด
ยืนหยัดนะฮะ
พวกเรามีหลับแล้วหลับอีก
แต่ว่า แต่ว่าเวลาผมไปอ่ะผมจะใช้หนังสือของพระธรรมปิฎก
อ้าว
เพราะว่าเป็นหนังสือที่ คือคือหลวงพี่เนี่ยนะต้องยอมรับว่าทุกองค์นะความรู้แน่นมาก นะเพียงแต่ว่าณเวลานั้นๆเนี่ย โยมจะถามอะไรหรือว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง นะบางทีท่านก็จะบางองค์เนี่ยก็จะเคร่งครัดมากก็จะ รถติดไม่ติดฝนจะตกอะไรก็ก็จะเล่าเรื่องไปพาสวดมนต์ไป
อืมอืมอืม
บางองค์ก็เห็นรถติดหน่อยก็พูดเรื่องสนุกไป
อ่า
นะแต่ว่าผมโดยส่วนตัวจะใช้หนังสือของท่านพระธรรมปิฎก ที่ท่านเขียนจารึกบุญจารึกธรรมเนี่ยที่ท่านไปสี่สังเวมาเมื่อประมาณสักปีสักสามสิบปีแล้วท่านมาเขียน และท่านใส่ตำนานหมดเลย และทุกวันนี้มีเสียงของท่านอยู่ใน YouTube
อ
คืลิกเข้าไปเนี่ยฟัง
ม
เวลาเราไปเราก็จะเอาเอาตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็ฟัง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  มันก็จะได้ ความรู้ขึ้นมานะแล้วท่านเนี่ย เวลาท่านเทศน์อ่ะ ท่านก็ไม่ท่านท่านเล่าเรื่อง ท่านเล่าเรื่องพระเจ้าอโศกท่านเล่าเรื่องศาสนาพุทธเปลี่ยนมาเป็นยังไงยังไงทำไมท่านพระพุทธเจ้ามาอยู่ตรงนี้ เคลียร์
อืม
ยังดีมากนะฮะ หนังสือของท่านพระไตรท่านท่านปอประยุทธ์
ก็ทำเออ
นะฮะแล้วก็คลิปของท่านที่อยู่ใน YouTube ฟังได้
เอาละค่ะสำหรับ
ครับ
อี พี นี้นะคะเราพาเที่ยวสี่สังเวค่ะจะไปสี่สังเวที่ไม่ต้องย้อนกลับพาราณสีไปสี่สังเวที่ไปทะลุที่เนปาล
เนปาล
อันนี้อันนี้ไปย้อนกลับมาราณสีไอ้ยังงงๆอยู่ทำไมต้องย้อนกลับอีกทีนึงอีกนะคะ
เนปาล ครับ
ถ้าหากว่าสนใจดู อี พี นี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในวันหลังแนวหน้าสามารถ X กับ Around the World ได้นะคะ
ใช่แล้วก็ถ้าจะไปเองง่ายๆเลยนะคือบินไปพุทธคยาไปเฉพาะที่พุทธคยาแล้วก็บินกลับได้นะ
แนะนำว่าอย่า
<laughs> ไปก็ไปให้ยาวไปเลย
เออแนะนำว่าไปก็ไปทั้งสี่สังเวชเลยประสูติตรัสรู้ปรินิพพานไปเลยตรงนั้นเลยเราจะได้เห็นอะไรหลายอย่างที่เยอะแยะแล้วได้พบว่าประวัติศาสตร์ที่เราอ่าน
ครับ
มีจริงในสถานที่แห่งนี้จริงๆและยิ่งเราไปผนวกกับพระถังซัมจั๋งเนี่ยจะรู้เลยโอ้โหท่านนี่แบบ เดินไกลจริงๆคือคนที่มีความมุมานะ
อลังการ ครับ
สำหรับ อี พี นี้สี่สังเวชค่ะกับคุณทะเกิงสมทรัพย์ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ